เขียวธงขจี ก่อเกิดไมตรีสามัคคีมัน สถานเรียนเกษตรนั้น
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ผมอยู่ที่วัดผาสุกมณีจักร วันนี้เขาก็เป็นวันก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทุกๆปีวันที่ 2 กุมภานี้ก็จะมีการ เลี้ยงรุ่นกันนะครับ ผมก็เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตร ก็เลยมาทำบุญให้กับเพื่อนๆผู้วายชนไปแล้ว นะครับ ที่วัดผาสุกมณีจักรเมืองทองธานี นะครับ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2486 เป็นวันก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นทุกๆวันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกๆปีจึงถือเป็นวันมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บรรดาศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีเกือบจะถึง100รุ่นแล้วล่ะครับท่านผู้ชมก็จะต้องมีการรำลึกถึง มีการมาวางพวงมาลา แล้วก็มีการจัดงานสังสรรค์ รำลึกถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผมเนี่ยจบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ KU 37 ครับตอนนี้ก็อายุเนี่ยก็ KU 37 นี่ก็ อายุ 60 กว่ากันหมดแล้วครับ เกษียณกันหมดแล้วถ้าคนที่รับราชการ เพราะฉะนั้นแล้วมีบางท่านมีเพื่อนบางท่านก็ไปสวรรค์ก่อนใคร เพราะฉะนั้นวันนี้บรรดาศิษย์เก่ารุ่น 37 ก็มาทำบุญกันที่วัดผาสุกมณีจักรเพื่อมอบ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนผู้ล่วงลับ ซึ่งก็โอ้โหไปก่อนแล้วประมาณ 10% ของทั้งรุ่นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรหลายๆคนก็ไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บบางท่านก็ไปด้วยอุบัติเหตุครับก็ขอให้เพื่อนที่ไปแล้วเนี่ยก็จง ไปภพภูมิที่ดีสุคตินะครับ แล้วก็รอเพื่อนๆอีกหลายๆคนก็ทยอยตามกันไปนะครับ เพราะมันเป็นกฎของธรรมชาติที่ ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็มาทำบุญกันที่วัดนี้ วัดผาสุกมณีจักรนะครับ ก็เขาเรียกอะไรล่ะ ก็มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลกันทุกๆปีนะครับ ก็มาทำกันทุกๆปีนะครับ ผมเองเนี่ยก็มาร่วมไม่ทุกปีนะครับ ปีนี้เนี่ยก็ถือโอกาสมาร่วมท่านผู้ชมก็ ขออุทิศส่วนกุศลในการทำบุญครั้งนี้ก็มอบให้กับผู้วายชนไปแล้วก็รำลึกถึงเพื่อน แล้วมองไปเพื่อนๆรอบกายก็ใจหายนะครับ บางคนก็แซวกันว่าแล้วปีหน้าเนี่ย ใครจะ เป็นรายต่อไปที่จะนำรูปมาทำบุญที่นี่ อันนี้ก็เป็นพูดเป็นโจ๊กกันสนุกสนาน แต่ว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติ ไม่มีใครหลีกหนีพ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตัวกระผมเองก็ชื่นชมท่านประธานรุ่นนะครับ คุณอนุสรณ์ธาดากิตติสาร ซึ่งจัดงานทุกๆปีแล้วมีกิจกรรมที่ทำให้เพื่อนๆร่วมรุ่นเนี่ยได้มาเจอกันสังสรรค์กันกินอาหารกัน แล้วก็ร่วมทำบุญร่วมกันบริจาค เงินนะครับ เพื่อเป็นทุนการศึกษาของเด็กรุ่นหลัง แล้วก็ร่วมกันบริจาคเงิน เพื่อที่จะไปสร้างโรงเรียนหรือสร้างกิจกรรมให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสตามต่างจังหวัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีก็คือเป็นการแบ่งปัน นะครับ แบ่งปันสิ่งที่เราได้รับมาจากการร่ำเรียนนะครับ มีแบ่งความรู้ทางด้านการเกษตร แล้วก็บางคนก็ไปทำธุรกิจทางด้านการเกษตรร่ำรวย ก็มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ มาแชร์ความรู้มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกิจกรรม แล้วก็เผื่อแผ่มาถึงเพื่อนร่วมรุ่น แล้วก็สังคมที่ดีงามนะครับ ก็และอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรำลึกมากก็คือรำลึกถึงบุญคุณของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผู้บ่มวิชาเรามานะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็หลังจากที่ทำบุญแล้วก็มาถ่ายรูปร่วมกันที่หน้าโบสถ์นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปร่วมรับประทานอาหารกันนะครับ ที่ร้านอาหารเกล็ดแก้ว ร้านอาหารเกล็ดแก้วนี้ก็อยู่ตรงเมืองทองธานีท่านผู้ชมก็ก่อตั้งโดยเพื่อนเกษตรรุ่น37นี่แหละครับ คุณสุรพลเสถียรมาศก็เป็นร้านที่ใหญ่โตแล้วก็ข้อสำคัญอาหารอร่อย แล้วข้อสำคัญก็คือยืนยงสถาวรอยู่มาตั้ง 29 ปีแล้วเพื่อนบอกนะครับ กิจการเขาดีมากท่านผู้ชม ร้านเขาดีมากอร่อยมากเลยทีเดียวครับ กิจกรรมที่ร้านก็สนุกสนานกันท่านผู้ชม หลังจากนี้มีการถ่ายรูปร่วมกัน แล้วก็จะร่วมกันไปรับประทานอาหารที่ร้านนั่นนะครับ
เหรอ มันมีเพื่อนบางส่วนที่เดินมาจากที่ร้านใช่ไหม อ๋อ
ยืนเลยเราล็อกตรงนี้เลยไม่ต้อง
กำลังมาจากที่ร้านอีกชุดหนึ่งอ๋อเหรอครับอ๋อ ขอเชิญบรรดาญาติโยมทั้งหลาย มาร่วมถ่ายรูปหมู่ ก่อนที่การเวลาจะล่วงเลยแล้วก็ทำให้ท่านนะไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายอีกแล้ว ครับ
เดี๋ยวตามไปโอ้โหเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป
อ้าวขอเชิญ ครับ อันนี้คือ บุคคลที่เสียชีวิตในแรกของรุ่นนี้ใครนะ อ๋อเรียงลำดับกันมาเหรอ คนสุดท้ายนี่ดรถาวรไอวินยูถาวรลุ่งโลดเหรออ๋อ โอเคครับ ทุกคนครบหรือยังครับ ทุกคนครบหรือยังครับ
ก็ได้ถามไถ่ถึงบุคคลที่หายไปนะครับนี่ครับหน้าตาของเพื่อนร่วมรุ่นกันก็มาถ่ายรูปร่วมกันก็เป็นความสุขนะครับหลายคนก็ไปอยู่ต่างประเทศนี่เพิ่งกลับมานี่คุณอู๊ดนะครับเนี่ยอันนี้ก็โอ้โหหลายคนผมก็เปลี่ยนสีจากสีดำไปเป็นสีขาวกันเยอะแยะมากมายหลายคนก็ต้องย้อมสีกลับมาเช่นกับผมเป็นต้นนะครับก็ต้องย้อมสีผมนะครับ ก็โชคดีที่ได้มาเจอกันบางคนก็ได้อุทานว่าโชคดีที่ได้แก่บางคนเนี่ยมันก็อยู่ไม่ถึงแก่นะครับก็ไปสวรรค์ซะก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่ามีใครโชคดีหรือโชคร้ายหลังจากที่ถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็เดินข้ามฝั่งไปรับประทานอาหารกันที่ร้านเกล็ดแก้วแล้วก็มีบางเพื่อนบางท่านก็นำอาหารมาด้วยหลายคนนะครับก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนี่ยแข็งแรงยังดื่มแอลกอฮอล์บางคนยังดื่มแอลกอฮอล์ได้ก็ชื่นชมว่าร่างกายแข็งแรงนะยังกินแอลกอฮอล์ได้สำหรับผมเนี่ยนะครับ bye bye แอลกอฮอล์แล้วครับก็บอกหมอสั่งห้ามนะครับบางคนก็คุยกันอย่างสนุกสนานบางคนก็ร้องเพลง
เพื่อนเราทุกคนที่ยังเหลืออยู่ ช่วยกันนับดูอยู่กันเท่าไร อีกตั้งหลายคนที่มันหายไป มันหายไปไหนทำไมไม่มา
ไม่นานนี้เองต่างยังสาวหนุ่ม ครบองค์ประชุมอยู่กันพร้อมหน้า แต่งตัวสวยงามยิ่งกว่าดารา วันนี้แต่งหน้าแก่ไปทุกคน
แต่งซะจำไม่ได้
เพื่อนพี่น้องเอ๋ย ก่อนเราเคยสุขสน นินทากาเลกันปีปน วันนี้ทุกคนเปลี่ยนไป
เพื่อนเราทุกคนที่ยังเหลืออยู่ ช่วยกันคิดดูอยู่มาเท่าไร
ใช่อะไร เดี๋ยวไปทำวิดีโอแล้วจะไม่มีรูปคุณไง
โกรธกันเสียนานไม่ผ่านเข้าใ
คุณพูดหน่อย
อะไรนะ
พูดแนะนำตัวหน่อย
จ
เอาผมธวัชชัยครับ
เสียดายบ้างไหมแม้ตาย
วิโรจน์ชีวันวิโรจน์สิ้นชีวัน
เมื่อก่อนชื่อสิว
วิโรจน์หลีชีวัน
เมื่อก่อนชื่อสิวเดี๋ยวนี้ไม่มีสิวแล้วนะ
ยังเป็นสิวอยู่ครับที่หน้าไม่มีขึ้นข้างหลังครับ ไอโบไม่อยู่อ่ะไอโบบอกว่ามันไม่ขึ้นหน้ามึงแล้วมันขึ้นข้างหลังมึง
บอก
เพื่อนพี่น้องเอ๋ย ก่อนเราเคยสุขสน
นี่ดูหน้ามึงใกล้ๆ
นินทากาเลกันปี
เพราะว่าหน้ากูยังเนียนมันพูดเด็ก
เหมือนกัน วันนี้ทุกคนเปลี่ยนไป เพื่อนเราทุกคนที่ยังเหลือ
ก็ไม่มีอะไรกินเลยครับหาก็ไม่ได้
ช่วยกันคิดดูอยู่มาเท่าไร โกรธกันเสียนานไม่ผ่านเข้าใจ เสียดายบ้างไหมเมื่อตายจากกัน
ฮะ ทำอะไรกันล่ะ
ตอนนี้ว่างอยู่
ว่างงานอ๋อดีมากเลยสุขภาพดีนะ
หลายคนที่มันหายไป มันหายไปไหนทำไมไม่มา
ลายเก่า เปลี่ยนลายใหม่
นำตัวหน่อยเนี่ยหมวดเรา แนะ ซุปพวยเหรอ มึงกูอ่านชื่อมึงเขียนว่าซุปพวย
ชื่ออะไรชื่อในไลน์ซุปปี้
อะไรนะ
ซุปป่วยซุปปี้ ชื่อซุปแต่ซุปปี้
ซุปปี้ กูนึกว่าซุปพวย
ไม่เอาค่ะขอจริงเอาค่ะ
ทุกวันนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหน
ทุกวันนี้ก็ทำอาชีพขี่จักรยานออกกำลังกายทุกวัน ว่างๆก็ไปขายข้าวหมกขายเนื้อย่างไก่ย่าง
ที่
ธนาคารแห่งประเทศไทยในสโมสร
เหรอกรุงเทพเหรอ
กรุงเทพแล้วก็ที่สมาคมนิสิตเก่าเกษตรทุกวันที่สุดท้ายเรามีตลาดนัดร่มนนทรีเรามีรวม ร้านค้าจากนิสิตเก่าเกษตร
แป๊บหนึ่ง น่าจะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
คุณมาไปอยู่อเมริกากี่ปีนะ
41 ปีครับ
41 ปี มากกว่าครึ่งชีวิตอีกนะที่ไปอยู่ที่นู่น แล้วมาอยู่เมืองไทยกี่ปีไม่น้อยแล้วครับเนี่ยตอนนี้
ก็ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยถาวร
ถาวร
แล้วก็จะมาอยู่กับพวกเราตลอดไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
คือพูดง่ายๆนะที่นู่นมันเริ่มทำมาหากินลำบากแล้ว
ถูกต้อง
มาเป็นไทยเทาที่บ้านเราดีกว่า อะไรประมาณนั้น
ตอนนี้นะครับที่อเมริกาไม่ดีแล้วนะครับตอนนี้ก็อยากจะแบ่งปันข้อมูลนิดๆหน่อยๆเผื่อใครอยากจะเอาลูกหลานไปอยู่อเมริกานะครับก็ขอบอกว่าตอนนี้อเมริกาไม่ใช่อเมริกาสมัยเก่า ตอนนี้ค่าครองชีพสูง
ครับมีอะไรก็ปรึกษา คนที่จะส่งลูกส่งหลานไปอเมริกานะครับ
ให้รางวัลนะคุยจัง
ที่
เพื่อนๆหลายคนก็นำของรางวัลเป็นต้นว่าเสื้อผ้า ของกินของใช้อาหารการกินมาแบ่งปันแจกจ่ายโดยการจับรางวัลบางคนก็ช่วยสนับสนุนเพื่อนบางคนที่เจ็บป่วย แล้วก็ มอบเงินที่ค่ารักษาพยาบาลให้กันก็เป็นการแบ่งปันที่ดีมากบางคนก็ร้องเพลงได้ไพเราะมาก
สวยงามเฉิดฉัน วิลาวัน วิมานสวรรค์เขตฟ้าฝัน หรือนี่
แม้อยู่แห่งใดให้ใจใฝ่ถึง หวนให้คะนึงซึ่งในฤดี โอ้แดนแผ่นดิน ถิ่นนี้เขตแคว้นขจีสุขยิ่งกว่าที่แดนใด
สดสีด้วยพันพฤกษามากมี
เขตแคว้นขจีงามสีสดใส
พิชวนให้ฝันเคลิ้มหาไทย
วิมานแห่งไหนไม่แม้นเทียมได้ เกษตรช่วยประเทืองให้ชาติบ้านเมืองรุ่งเรืองสมใจ
เกษตรชูชาติไทย
ให้งามวิไล
ให้งาม วิไล
สุขใจสมปอง
ผมก็ได้สัญญากับเพื่อนๆว่าจะดูแลสุขภาพให้ดีปีหน้าจะได้เจอกันอีก 2 กุมภาพันธ์ 2569 เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
สด
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรีอันนี้ก็เป็นเพลงรำวงเกษตรนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าก็แบ่งปันความสุขแล้วก็บันทึกไว้เป็นที่ระลึกว่า ปีหน้า 2569 จะอยู่กันครบทุกคนและเพื่อนทุกคนที่เหลืออยู่ก็จะมารวมตัวกันอีกครั้งนะครับขอบันทึกไว้เป็นความทรงจำครับ สวัสดีครับ
เกษตรช่วยประเทืองให้ชาติบ้านเมืองรุ่งเรืองสมใจ
เกษตรชูชาติไทย
ให้งามวิไล
ให้งาม วิไล
สุขใจสมปอง
你怎么说？你错过两千来看我，一点点是多，朋友说可以不过，你心
พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม่โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับเข้าว่าเราเลิศไกล
งานต้องการกำลังทำกสิกรน้อมนำตรากตรำทำไป
เม็ดเหงื่อทุกหยาดที่ไหลเหมือนเหงื่อชาวไทยไหลหลั่งรวมกัน
เรากสิกรรมกร เรากสิกรรมกรช่วยงานกสิกรกสิกรของไทยไม่ได้อนาทรอนาทรร้อนใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์ กสิกรรมกรสุขใจนิรันดร์กสิกรรมกรสุขใจนิรันดร์
ปีหน้าเจอกันอีกนะ
ปีหน้าแขกที่ไหนร้านหน่อย
เป็นไงอาจารย์หมูสบายดี
ยกนิ้วยกนิ้ว
เฮ้ย
ไอ้น้องน้อง
เห็นด้วย